เดี๋ยววันนี้จะมาแก้ไขต้นทุเรียนนะครับ ที่โดนน้ำท่วมนะ ดินมันแฉะเนี่ยเนี่ยดินมันแฉะ โดนน้ำท่วมมาวันที่โดนพายุนะวิธีการแก้ก็คือ ต้องมาจัดการดินให้พรวนดินให้มัน คายน้ำออกให้หมดนะครับ พรวนดินรอบนอก พรวนดินรอบนอก อันนี้อันนี้ต้นเพิ่งลงไปได้ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้วก็โดนน้ำท่วม นะเดี๋ยวเรามาแก้เพื่อไม่ให้มัน เหลืองแล้วก็เฉาตาย เราต้องมาแก้ดินครับ พรวนดินให้ ให้มันเปิดนะครับให้อากาศมันเปิด ไม่ให้ดินมันแฉะไม่ให้ดินมันชื้นมากไป เสร็จแล้ว เราจะใช้น้ำหมักนะครับ อันนี้น้ำหมักน้ำหมัก ในนี้มันจะมีจุลินทรีย์นะครับแล้วก็มีอาหารจุลินทรีย์นะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้ว นะครับ เตรียมแล้ว เราจะมาลดนะครับลดราด ไปที่โคนต้นนะครับ ถอยลูก ลดราดไปให้ทั่วเลยนะครับ ให้ทั่ว เพื่อที่จะให้ ดินเนี่ยมันโปร่งแล้วก็เปิด เปิดนะครับ แล้วก็ พยายามเสริมดินเข้าไปหน่อยเพราะว่า ดินมันอาจจะทรุดลงไปจากน้ำที่เรา เซาะออกไปข้างนอก พยายามเสริมดินเข้าไปใหม่ เพื่อไม่ให้ดินมันทรุดมาก อ่ะมาดูสภาพใบก่อนนะครับ ดูสภาพใบต้นนี้ที่ผมได้เอาแกลบออกนะครับ แกะก้อนออกดูนะครับใบยังไม่เหลืองนะครับใบยังปกติ ยังสวยปกติเหมือนเดิมนะแต่ยอดก็เริ่ม ยอดก็เริ่มออกมาแล้ว นะแล้ว เราจะใช้ พ่นทางใบนะครับใช้พ่นทางใบ พ่นทางใบให้ด้วย โดยใช้อาหารทางใบนะครับพ่นให้เข้าด้วย ให้เขาได้กินเพราะว่ารากจะกินอาหารไม่ค่อยได้ ในช่วงนี้ อันนี้คือการแก้ในกรณีต้นทุเรียนที่โดนน้ำท่วมนะครับ หรือว่าโดนความชื้น ฉีดให้ทั่วทั้งต้นทั้งใบครับ